สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยออกรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตกว่า สิบสี่ คน และมีผู้บาดเจ็บมากกว่า เจ็ดสิบ ราย หลังจากที่ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่พังถล่มในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในมุมไบ ท่ามกลางพายุอย่างรุนแรงและฝนตกหนักเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจมุมไบกล่าวว่าป้ายโฆษณาดังกล่าวมีขนาดประมาณ เจ็ดสิบคูณห้าสิบ เมตร โดยงานเทศบาลได้รับคำสั่งให้สอบสวนอุบัติเหตุดังกล่าว และยื่นฟ้องคดีฆาตกรรมต่อผู้ที่รับผิดชอบพร้อมทั้งมีการออกแถลงว่ารัฐบาลจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวของผู้เสียชีวิต อย่างไรก็ตามสถานการณ์ฝนตกหนักถือเป็นสภาพอากาศที่มักเกิดขึ้นเป็นประจำของมุมไบ ทั้งพายุพัดถล่มอย่างรุนแรงและเหตุการณ์อุทกภัยในหลายพื้นที่ โดยเหตุการณ์ที่มีลักษณะคล้ายกันเกี่ยวกับป้ายโฆษณาในอินเดีย คือเมื่อเดือนมิถุนายนในปีที่ผ่านมา ป้ายโฆษณาด้านนอกสนามกีฬาแห่งหนึ่งในเมืองลักเนาทานตอนเหนือได้พังถล่มลงมา ส่งผลให้เด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีและแม่ของเธอเสียชีวิต และในเดือนเดียวกัน คนงานทั้งสามคนถูกป้ายโฆษณาหล่นทับ เสียชีวิตขณะทำงานอีกด้วย